ครับก็อันนี้มี EP ที่ 4 แล้วนะครับ เราก็มาเจอกันแล้ว ต้องบอกว่าจริงๆ มันมีคำถามฮิตหนึ่งที่เราเจอกันในเพจบ่อยๆ ในช่วงหลังคือ จำเป็นไหมต้องมีค้ำยันต้นไม้เนี่ยแล้วค้ำยันเนี่ยมันดีหรือไม่ดีกับต้นไม้ 2 ที่เราเจอคำถามมานี่คือ เราจะค้ำยันกันไปเพื่ออะไร นะครับถามว่าค้ำยันหรือค้ำประกันดีกว่าตอนนี้นะครับจริงๆผมว่าต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นคนตอบว่าค้ำยันต้นไม้ในปัจจุบันเนี่ยที่เราต้องค้ำเนี่ยเพราะเหตุผลอะไร
อืม อืม อืมอืม
แล้วก็ในมุมมองของการค้ำเนี่ยมันต้องค้ำนานแค่ไหน
ครับ
ค้ำสูงเท่าไหร่
ครับ
นะครับจริงๆเมื่อตอนต้น EP แรกๆที่เราคุยกันเนี่ยเราได้ยินคำหนึ่งคือ
อืม
ของ standard ที่เกิดขึ้นกับค้ำยันจริงๆอยากให้ช่วยเล่าขยายตรงนี้หน่อยฮะ
ครับครับ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่า ถ้าถามต้นไม้แล้วมันพูดได้เนี่ยมันไม่อยากถูกค้ำยัน มันต้องไม่อยากถูกค้ำยันแน่ๆมันเหมือนเราสร้างพันธนาการบางอย่างขึ้นมาแล้วเอาไปติดไปที่ตัวเขาอะเราคงไม่ชอบอยู่แล้วนะครับการค้ำยันนั้นต้องมีเหตุผลในการที่จะค้ำยันเพื่ออะไรบางอย่างต้องมีวัตถุประสงค์
ครับ
นะครับทีนี้ตัว standard ของต่างประเทศเองเนี่ย เขาจริงๆเขาก็ไม่ได้แนะนำให้ค้ำยันนะครับเขาบอกว่าจะค้ำยันต่อเมื่อจำเป็นจะต้องค้ำยันเท่านั้นนะครับและต้องค้ำยันด้วยวิธีการต่างๆที่กำหนดไว้เป็น standard
ครับ
นะครับซึ่งก็มีหลายวิธีตั้งแต่การใช้หลัก stake เราเรียกว่า staking อย่างเดียวปักลงไปแล้วก็ใช้เคเบิลบางอย่างยึดกับลำต้นจนถึงการใช้ sling นะครับยึดกับโครงสร้างบนเรือนยอดก็มีหลายวิธีการมากนะครับถามว่าจำเป็นไหมเนี่ยก็ต้องดูเป็นกรณีนะครับถ้าจำเป็นก็ต้องทำแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องทำก็ได้ในกรณีที่ ต้นไม้แข็งแรงอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะการปลูกจากต้นเล็กๆที่ต้นไม้พัฒนาระบบรากมาพวกนี้ไม่จำเป็นครับไม่ใช่ว่าปลูกต้นไม้ทุกต้นต้องค้ำยันก็ไม่ได้เสมอไป
จริงๆต้องบอกว่า มีคำหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาการค้ำยันเหมือนทำรากฟันเทียม
บางกรณีใช่นะครับหลักการของการค้ำยันคือเราจะค้ำยันต่อเมื่อต้นไม้มีโอกาสที่จะโค่นหรือล้มลงมานะครับจากสาเหตุใดๆก็ตามนะครับมันคือการป้องกันโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นนั่นคือสิ่งที่เราต้องการค้ำยัน
ครับ
นะครับแต่ว่า ผลที่เกิดขึ้นจากการค้ำยันต้นไม้เนี่ยเอาสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ก็คือต้นไม้เนี่ยจะไม่สามารถสร้างสิ่งที่เราเรียกว่าความเรียวหรือ taper นะครับต้นไม้จริงๆเนี่ยถ้าเราดูโครงสร้างเนี่ยเขาเป็นรูปกรวยหรือโคนนะฮะเขาไม่ได้เป็นทรงกระบอก
ครับ มันจะเป็นเงยขึ้นไป
ใช่การที่มัน ดีไซน์ร่างกายของตัวเองให้เป็นรูปโคนเนี่ยเพราะต้องการให้ฐานมันมั่นคง
อ่า
นั่นคือธรรมชาตินะครับเมื่อไรก็ตามที่เราเอาอะไรไปค้ำเนี่ยมันทำให้ส่วนบนของต้นไม้ไม่สามารถจะเคลื่อนไหวได้เมื่อมันไม่มี motion เนี่ยความเรียวหรือ taper จะไม่เกิดมันทำให้ต้นไม้กลายเป็นรูปทรงกระบอกอันนี้คือหลักทางรุกขกรรมแบบลึกๆเลยนะครับเมื่อเป็นรูปทรงกระบอกปั๊บมันยิ่งเพิ่มโอกาสในการโค่นล้มณวันที่เราเอาค้ำยันออก
อ่า
นั่นคือประเด็นนะครับ
อืม แปลว่าจริงๆถ้าพูด แบบสรุปคร่าวๆเลยก็คือ ค่าค้ำแล้วจำเป็นต้องค้ำถาวรเลยถูกไหมฮะ
ในกรณีที่ต้องแบ่งอย่างนี้ฮะคือการค้ำยันเนี่ยถ้าเป็นสากลเนี่ยเราค้ำเมื่อต้นไม้ยังไม่พัฒนาระบบราก
อืม
เช่นต้นไม้ที่ปลูกใหม่เริ่มปลูกเนี่ยเขาก็จะค้ำสักพักหนึ่งเช่น 1-2 ปี
ครับ
เสร็จแล้วเขาจะถอดค้ำยันออกเพื่อให้ต้นไม้เนี่ยพัฒนาความเรียวของลำต้นอย่างที่บอกให้มันมั่นคงตามธรรมชาติเพราะเขาไม่อยากให้มีค้ำยันติดอยู่กับต้นไม้ตลอดไปเพราะมันมีเรื่อง
อ่าฮะ
maintenance เรื่องความสวยงามต่างๆซึ่งบ้านเราเนี่ยมันเป็นเคสเฉพาะเราอาจจะเทียบเคียงบางส่วนได้แต่บางส่วนเราเทียบเคียงไม่ได้เนื่องจากว่าต้นไม้บ้านเราที่เราปลูกเนี่ยน้อยมากที่จะปลูกจากต้นเล็กใช่ไหมครับคุณซันเราซื้อต้นไม้ใหญ่มาปลูก
ครับ ครับ ใช่ครับ คือผมว่าตอนนี้90 10
อาจจะเกินนั้น <laughs> ผมว่าอาจจะ95
อ๋อเหรอฮะ
หรือ 98 ที่ปลูกจากต้นใหญ่ซึ่งมันเป็นแมสก้อนใหญ่ๆของต้นไม้ในเมืองนะอันนี้เราไม่พูดถึงต้นไม้ที่ปลูกในป่านั้นคนละเรื่องกัน
ครับ ครับ
นะครับเนื่องจากว่าเราอยากได้ต้นไม้ต้นใหญ่อะตื่นเช้ามาพรุ่งนี้ต้นไม้ใหญ่เลย
อืม
นะครับซึ่งเราอาจจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดใหม่นั้นระยะยาวนะครับแต่ณตอนนี้เองเนี่ย 90% ขึ้นไปแล้วกันก้อนใหญ่ๆเนี่ยเราเอาต้นไม้ที่ขุดมาปลูก นะครับ EP ก่อนๆเราเคยพูดไว้แล้วว่ามันไม่ได้ standard ในขนาดของตุ้มดินที่เราเอามาเลย
ครับ
ต้นไม้ไม่มีฐานแผ่นะครับมันไม่สามารถจะตั้งอยู่ได้ด้วย
อืม
mass ใต้ดินที่น้อยเมื่อเทียบกับลำต้น
ฮะ ใช่
สัดส่วนมันไม่ได้เลยมันเหมือนตุ๊กตาล้มลุกตลอดเวลาที่พร้อมจะล้ม
ใช่ใช่
ดังนั้นกรณีเช่นนี้ที่คุณซันถามว่าต้องค้ำตลอดชีวิตไหมในเคสที่ต้นไม้เป็นต้นไม้ใหญ่เนี่ยต้องบอกว่าโอกาสที่จะพัฒนาระบบรากให้เป็นฐานแผ่เนี่ยน้อยมากๆนะครับตลอดชีวิตของมันถ้ามันรอด แปลว่ามันก็จะมีดินกับรากอยู่แค่นั้นแหละมันจะไม่ไปไหนไกลกว่านั้นเป็นไปได้ยากมากผมยังไม่เคยเจอ
อืม
นะครับ เช่นนี้เองเนี่ยโอกาสที่ต้นไม้จะล้มจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาที่ต้นไม้อยู่
โอ
ดัง้นั้นถ้าคุณเป็นห่วงเรื่องความเสี่ยงจากการโค่นล้มค้ำยันเป็นสิ่งจำเป็น
อืมงั้นแปลว่าจริงๆแล้วถ้าเรากลับมามองจริงคือมันอยู่ถ้าต้นไม้ที่ปลูกเลยในพื้นที่ไม่มีการ move รากทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วกันใช้คำนี้นะฮะแปลว่าต้นนั้นอะจริงๆแล้วการค้ำยันอาจจะไม่จำเป็นเลยก็ได้
อาจจะไม่จำเป็น
ใน lifetime เขาเลยด้วยซ้ำ
ใน lifetime ไหมบางกรณีเราเจอเหมือนกันว่าพอต้นไม้เริ่มมีอายุมากขึ้นเช่นที่วัดเบญจมบพิตรเขาเอ่ยชื่อไปดูต้นไม้ที่ปลูกมาตั้งแต่รัชกาลที่5 ต้นไม้เนี่ยตอนนี้ก็อายุเป็น100
ครับ ครับ
ปี ต้นไม้ธรรมชาติเติบโตตรงนั้นเลยครับแต่ณวันนี้เองเนี่ยเมื่อเขาแก่ตัวลงเนี่ยด้วยฟังก์ชันของรากมันก็เริ่มถดถอยเหมือนคนเลย
อ่าฮะ
คนแก่ก็เริ่มเจ็บเข่ารากของต้นไม้บางส่วนก็ถดถอยหายไป
ครับ อ๋อ
ด้วยขนาดที่ใหญ่เนี่ยมันทำให้ต้นไม้เริ่มไม่สมดุลละอันนี้ก็เป็นกรณีหนึ่งที่อาจจะต้องไปค้ำยันในช่วงปลายของชีวิตได้
อืม จริงๆแปลว่าหลักการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอยู่ที่การพิจารณาจากทางรุกขกรว่าดูความเหมาะสมมากกว่าเพราะว่าบางต้นถ้าดูถ้าเหมือนเราคนเราร่างกายทำงานได้100% ไม่จำเป็นต้องเพิ่มอะไรเข้าไป
ใช่ ครับ ครับ แน่นอนไม่จำเป็น
ความสมบูรณ์ตัวเองดีที่สุดละ
ครับ
แต่ถ้าเมื่อไหร่มีปัญหาในจุดต่างๆเริ่มจะต้องเราต้องดูแล้วว่าเกิดจากก้านจากรากจากตัวโคนหรือจากตัวโครงสร้าง
ครับ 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 คุณซันน่าจะเคยเห็นต้นไม้ที่ตายแล้วแต่มันยืนต้นอยู่ได้มันก็เป็นต้นโดเดะแล้วมันก็ไม่ล้มสักที
อ่า ครับ ฮะ
ซึ่งหลายต้นก็ไม่ล้มแปลว่าต้นไม้ตายไม่ได้แปลว่าต้นไม้จะล้ม
ใช่ใช่ใช่ อ่า
นะครับและต้นไม้ไม่ตายก็แปลว่าไม่ได้จะไม่ล้มมันก็ล้มได้ทั้งที่มันไม่ตาย
จริงๆอยู่ที่ความเสี่ยงอยู่ที่คุณอยากปิดความเสี่ยงหรือเปล่า
เห็นไหมฮะ ใช่อยู่ที่การประเมินก่อนนะครับอยู่ที่การประเมินความเสี่ยงว่ามีโอกาสที่มันจะล้มไหม
ผมเคยเห็นคำหนึ่งคือค้ำยันต้นไม้เนี่ยมันมี2ประเภทที่ผมเคยเห็น
อืม
ผมเคยเห็นค้ำยันที่เป็นชุดโครงสร้างเลยนะหนึ่ง
ครับ
กับอีกอันหนึ่งที่เป็นอยู่ใต้ดิน
อืม
ผมไม่ได้แต่ผมใต้ดินเนี่ยผมเคยได้ยินว่าต่างประเทศเขาเรียกว่าเหมือนมันคือรากฟันเทียมของต้นไม้
ครับครับ
อันนี้จริงๆอ่ะมันเหมาะสำหรับมันเอามาใช้ในประเทศไทยไหมฮะแล้วก็ถ้ากรณีอย่างที่บอกว่า
อืม ครับ
ตุ้มมันเล็ก
ครับ
เราใช้รากฟันเทียมเนี่ยเหมือนฐานรากยึดต้นไม้ได้ไหม
มองด้วย2แบบครับคือจริงๆมันต้องพิจารณาจากขนาดของต้นไม้ด้วยนะครับกับตุ้มดินที่ติดมากับเขานะครับในกรณีที่อันดับต่อไปคือเรื่องของความสวยงามเช่นบาง
ครับ
landscape เนี่ยไม่ต้องการโครงสร้างอะไรนอกจากต้นไม้ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะติดตั้งโครงสร้างเหนือดินก็ต้องพิจารณาว่า
ใช่
solution ในการเอาไปใต้ดินคืออะไรแต่นั่นเองครับถ้าตุ้มดินเข้ามาน้อยการพยายามจะไปยึดด้วยรากเทียมบางอย่างเนี่ยมันกลับกลายไปยึดในฐานที่แคบอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งอันนี้อาจจะเกิดประโยชน์ได้น้อยกว่าการมีตุ้มดินขนาดใหญ่แล้วไปยึดข้างล่างอันที่1อันที่2คือการเอาไปเสียบกับดินไว้เฉยๆเนี่ยเนื่องจากว่าตัวโลหะหรือวัสดุที่เราเสียบลงไปเนี่ยแรงยึดเกาะกับดินมันน้อยมากนะครับฉะนั้นเนี่ยการไปเสียบเฉยๆก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรอีกอาจจะต้องมีพิจารณาการใช้
อืม
เข็มหรืออะไรบางอย่างที่ยึดไปกับตัวเนื้อดินก่อนแล้วค่อยติดโครงสร้างอีกครั้งหนึ่ง
อืม จริงๆในมุมเราที่เป็นเรา Flexi Tree นะครับจริงๆต้องบอกว่าเราเรียนรู้เรื่องนี้มาเลยแหละแล้วก็เจอคำตอบหนึ่งคำโจทย์หนึ่งที่เกิดแล้วกัน
ครับ อืม
คือเราลูกบางครั้งเนี่ยต้นไม้ไม่ได้อยากได้ค้ำยัน
ครับ
เพราะว่าตรงลำต้นมันสวยโครงสร้างเขาสวยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาล้อมมาแล้วเนี่ยเรากลัวว่ามันจะล้ม
ครับ ครับ
แล้วตุ้มดินมาเนี่ยไม่มีทางที่จะได้ขนาดอย่างที่อาจารย์บอกเลยคือ
ครับ
ต้นสูง10เมตรเนี่ยขนาด diameter ต้องมี2เท่า3เท่าเนี่ยไม่มีทางที่เขาจะห่อตุ้มมาได้หลัก20-30เมตรแน่นอน
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่เขาต้องทำคือทำยังไงให้รัดรากให้อยู่
ใช่
ก็เลยกลายเป็นเคสหนึ่งที่เราเจอเหมือนกันว่ามันเป็นเหมือนรากฟันเทียมนะ
ครับ
ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้ที่เราพัฒนาขึ้นมาเนี่ยครับต้องบอกว่าเรามาตอบโจทย์เรื่องนี้แหละ
ครับ ครับ
นะครับแต่ยังไงเนี่ยก็ตามเนี่ยผมบอกว่าเรายังมองว่าคนที่จะออกแบบได้ดีที่สุดคือรุกขกร
ครับ
เพราะอย่างที่บอกว่ามันจะใหญ่จะเล็กจะเหมาะไม่เหมาะเนี่ยต้นไม้บางประเภทเราเองตอบไม่ได้เราบอกว่างานโครงสร้างเนี่ยเรามั่นใจเลยว่าออกแบบโครงสร้างให้รองรับจากน้ำหนักที่รุกขกรกำหนดมาเนี่ยเราทำได้หมดแต่ทั้งหมดโจทย์ทั้งหมดต้องอยู่ที่ทางรุกขกรเป็นหลัก
ครับ อืม ครับ ครับ
นะ
คือรากเทียมตัวเนี้ยมันต้องไปยึดกับรากอีกทีหนึ่งไม่ได้ยึดกับดินเปล่าๆเพราะว่าการยึดกับดินเปล่าๆไม่ได้ช่วยให้ต้นไม้ตั้งต้นอยู่ได้มันเหมือนเราต้องไปเหยียบเท้าเขาไว้ให้เขาอยู่นิ่งๆนะครับถ้าเขาไม่มีเท้ามาเราไปเหยียบกับอะไรการไปเหยียบกับดินเฉยๆไม่มีประโยชน์เพราะต้นไม้ไม่ได้อยู่กับดินมันอยู่กับรากที่ยึดกับดินอีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นตั้งต้นมาเนี่ยถ้าคุณไม่มีรากมาแล้วเนี่ยนั่นคือปัญหาที่หา
อ่า
solution ในการแก้ ได้ยากนะครับอาจจะต้องไปที่ค้ำยันที่อยู่เหนือดินแทนอะไรอย่างนั้นก็ดูเป็นเคสไป
อืม ก็เป็นหลักเหตุผลในการเลือกแล้วกันครับเพราะว่าผมว่าจริงๆหลายๆคนอ่ะมองภาพเฮ้ยค้ำยันอ่ะเมื่อก่อนเป็นยูคาเดี๋ยวนี้ก็มีคนเอาเหล็กมา
อืม อืมอืม ครับ
ซึ่งคำว่าโครงค้ำยันเหล็กเนี่ยบางครั้งเนี่ยมาจากโครงเลย
ครับ ครับ
ซึ่งแน่นอนว่ามาจากโครงบางครั้งมันก็ความแข็งแรงมันก็ขาดไป
ใช่
สุดท้ายโครงสร้างทั้งหมดก็ต้องมีฐานรากมันก็เป็นจุดหนึ่งที่วันนี้ต้องพัฒนาขึ้นมา
ครับ ใช่สำคัญสำคัญ
แต่ผมมองว่ามันเป็นทางเลือกแล้วกันเราอยากให้ผู้บริโภคได้มีโอกาสได้เลือกว่าไม่ใช่แค่ไม้ยูคาไม่ใช่แค่เหล็ก
ครับ ครับ
จริงๆอันนึงที่ผมมองว่าเป็นเขาใช้มานานมากแล้วนะแต่ว่าในประเทศไทยยังไม่ค่อยแพร่หลายคือสลิง
อืม ครับ
ต้องถามว่าเพราะว่าอะไรเหรอฮะ
อ
ต้องในมุมมองอยาก
ื อาจจะยังไม่เป็นที่นิยมนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเรื่องของอุบัติเหตุด้วยหรือเปล่าเวลาเราวางไว้บนทางเท้าซึ่งตัวสลิงมันจะสังเกตได้ยาก
อืม
เวลาเดินชนเดินอะไรแต่ว่าถ้าเราไปไต้หวันเนี่ยนะครับไต้หวันเนี่ย โดยมากจะใช้สลิงกับต้นไม้ใหญ่เลยคือเขาก็จะมีสมอบก
ใช่ใช่ผมเห็นเหมือนกัน
มี anchor เป็น ground anchor ยึดไว้กับพื้นแล้วสลิงขึ้นไปเกาะกับ ตัวต้นเลยก็มี
ผมเห็นที่อย่างที่พอดีมีได้ไปต่างประเทศมาในช่วงหลังเปิดโควิดมานะผมเห็นที่ไต้หวันอาจจะใช้สลิง
ครับ ครับ
ญี่ปุ่นจะใช้อย่างที่มันเป็นโครงสร้างเป็นคอก
ใช่ใช่ใช่
ของ รู้สึกสิงคโปร์เนี่ยจะเป็นโครงสร้างแบบเป็นกรอบเลยอีกแบบหนึ่ง
ครับ ครับครับ
เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าแต่ละประเทศนี่ก็มีการออกแบบเหมือน solution ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะ
มี solution ใช่มี solution อย่างที่เยอรมันผมไปล่าสุดใช้ไม้ใช้ไม้เลยใช้ไม้แต่ว่าไม้ที่เขาค้ำยันน่ะไม่ใช่ไม้ยูคาแบบเรานะแล้วก็เอาตะปูตอกนะคือไม้เขาเป็นงาน
อืม อ๋อเหรอฮะ
craft เลย
<laughs> มันงาน craft เลยด้วย
เป็นงาน craft ที่ต้นไม้ที่อยู่ข้างโบสถ์แล้วต้องการค้ำยันที่เป็นไม้สวยๆเป็นโครงสร้างซึ่งมีดีไซน์แล้วก็ออกแบบแบบคือเป็นงาน
อ่าฮะ
craft ที่เป็นงานศิลปะเลยอะคือสามารถจะยืนดู
ผมว่ามูลค่าน่าจะแพงกว่าเหล็กด้วยนะเนี่ย
ไม่ทราบไง <laughs> คือสามารถจะยืนดูตัวค้ำยันว่ามันสวยด้วยตัวมันเอง อันนี้คือการออกแบบดีไซน์ที่แบบว่าสวยมากและเป็นไม้จริง
จริงๆค้ำยันเนี่ยมันก็มาเมื่อก่อนเราอาจจะมองค้ำยันเป็น functional เนาะแต่เดี๋ยวนี้จริงๆต่างประเทศหรืออะไรแบบในหลายๆพื้นที่เนี่ยเริ่มมองเป็นงานอะไร
ๆครับ อืม
architecture ละเป็น
ด้วย
landscape architecture มากขึ้น
ใช่ใช่ ในบางกรณีที่เราเลี่ยงไม่ได้ที่ต้องค้ำเนี่ยการเอาอะไรไปค้ำตรงๆทื่อๆอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้ landscape มันลดความสวยงามลงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องสำคัญ
จริงๆต้องบอกว่าอย่างมันมีงานวิจัยไหมครับที่ว่าค้ำยันต้นไม้เนี่ยจริงๆควรจะต้องเป็นแบบไหนใช้ได้มีผลไหมว่าแบบไหนดีกว่าแบบไหนไม่ดีกว่าหรือว่าแล้วแต่การเลือก
มองได้สองมุมครับในมุมของต้นไม้เองเนี่ยค้ำยันแบบไหนสร้างผลกระทบ
ครับ
กับตัวต้นไม้กับอีกมุมหนึ่งคือเรื่องของความปลอดภัยในกรณีที่เราต้องการเรื่องความแข็งแรงของต้นไม้นะครับซึ่งต้นไม้เองเนี่ยถ้ามองเรื่องความต้องการของต้นไม้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเขาไม่ต้องการค้ำยันอยู่แล้วนะครับค้ำยันแบบไหนที่สร้างผลกระทบได้น้อยที่สุดจะไม่รบกวนโครงสร้างของต้นไม้คือค้ำยันที่สามารถ ยืดหยุ่นได้ในกรณีที่ต้นไม้เติบโตขึ้นหรือต้นไม้มี motion บางอย่างจากลม ต้นไม้ไม่ได้ตั้งเป็นเสาไฟฟ้านะคุณสันมันจะมีอารมณ์ของการโยกเวลาลมพัด ซึ่งค้ำยันเนี่ยต้องคิดถึงเรื่องนั้นด้วยว่าต้นไม้อยากโยกนะ
อืม จริง จริงๆต้นไม้ต้องการโยก
ต้องการโยก <laughs> ต้นไม้ต้องการโยกอยู่แล้วการโยกคือการเคลื่อนไหวของมวลอากาศ
อ่าฮะ
นะครับต้นไม้เวลาหายใจมันมีคาร์บอนไดออกไซด์มีอากาศเข้าออกเข้าออก การโยกจะทำให้เกิด flow ของแอร์ของอากาศ
อ๋อ
ของมวลอากาศเกิดขึ้น
ในบริเวณนั้นของเขา
ใช่เหมือนเราพัดอ่ะเหมือนพัด
อ่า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 
เหมือนเราพัดอ่ะนะครับอารมณ์นี้การยึดเงี้ยมันก็เหมือนเราหายใจที่เดิมเข้าออกเข้าออกหลาย ๆ อย่างนะครับเรื่องของ taper ความเหนียวต่างๆ ต้นไม้ต้องการขยับตัวนะครับอย่างน้อยเนี่ยการค้ำยันเนี่ยนะครับคือถ้ามองเรื่องความแข็งแรงเนี่ยตำแหน่งค้ำยันมันควรอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม
อืม
เราพูดเลยเรื่องวัสดุไปแล้วนะครับ ค้ำยันยิ่งต่ำยิ่งไม่มีฟังก์ชันของการค้ำยัน เนื่องจากว่าจุดหมุนมันอยู่ที่ข้างบน
มันอยู่ข้างบน
<laughs> มวลมันอยู่ข้างบน แต่เรามาค้ำต่ำๆเนี่ยโอกาสที่มันจะสร้างความแข็งแรงมันก็น้อยลงเรื่อยๆตามระยะนะครับ standard ก็มีหลาย standard นะครับเป็นไปได้ก็คือครึ่งหนึ่งของความสูง
อืม
ครึ่งหนึ่งของความสูงของต้นไม้ทั้งหมดนะครับประมาณนั้นหรือว่า
ต้นไม้
2 ใน 3 บางกรณีหรือ 1 ใน 3 แล้วแต่นะครับแต่มันต้องมีส่วนที่ fix ไว้กับส่วนที่มี motion ประกอบกัน
อืม
บวกกับความแข็งแรงในแง่ของฟังก์ชันที่เกิดขึ้น ซึ่งมันเกิดจากการคำนวณ ไม่ใช่เกิดจากการที่แบบเอ้ยเอาตรงนี้สิตอกตะปูอะไรแบบนั้น
จริงๆต้องบอกว่าต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะฉะนั้นอ่ะเขาต้องการขยับตัวบ้างเหมือนคนเมื่อยเนาะ
แน่นอนฮะ ใช่ใช่
เพราะถ้าคนพอคนเมื่อยปุ๊บบางครั้งเราอยู่ที่เดิมๆมันจะกลายจากเมื่อยเป็นปวด
ใช่
แต่ถ้าเราไม่ได้มีการขยับบ้างบางครั้งมันเกิดเพราะร่างกายพอได้ขยับ
relax
พอความรีแลกซ์ขึ้นปุ๊บแล้วต้นไม้เองก็จะโตได้ง่ายขึ้นด้วย
แน่นอนฮะใช่ครับ
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเพิ่งรู้นะเพราะอย่างที่บอกว่าเราเจอมาเนี่ยส่วนมาก 90%ที่เราเจอเนี่ย บีบแล้ว fix มันไปเลย
ใช่ เขาไม่อยากให้มันขยับ
ใช่ทุกคนจะมองว่าต้นไม้จะต้องอยู่กับที่แต่พอคำว่าอยู่กับที่เนี่ยมันไม่ได้ดีสำหรับเขาถูกไหมฮะ
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
มันจะไม่มันดีสำหรับเราแหละในมุมมองแต่มันไม่ดีสำหรับเขาที่เขาต้องเติบโต
ครับ ครับ ครับแต่การเคลื่อนที่มากเกินไปมันก็มาซึ่งความเสี่ยงเช่นเดียวกันเพราะ CG เลยไปเมื่อไหร่มันก็ล้มก็เท่านั้นตรงไหนคือที่เหมาะสมที่สุดฮะ
ใช่ จริงๆตรงนี้เป็นเรื่องของมาตรฐานที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยถูกไหมฮะ
ในอนาคตนะฮะใช่พยายามจะทำต่อกับเรื่องนี้ฮะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้ต้นไม้ในประเทศไทยมีทั้ง3ล้านต้นนะ
เฉพาะกรุงเทพครับ
โอ้โหเฉพาะกรุงเทพด้วย
ใช่ใช่
แล้วในถ้าในประเทศไทยจริงๆมี
โอ้โห
พอมีตัวเลขคร่าวๆไหมฮะหรือเรา
ก็ ประมาณไม่ได้แล้วฮะก็คงหลักร้อยล้าน
โอ้ หลักร้อยล้านเลยจริงๆต้นไม้แค่เอาในกรุงเทพเนี่ยผมก็เชื่อว่า3ล้านต้นเนี่ยถ้าเราต้องดูแลจริงๆเนี่ยผมว่ามันทุกต้นมีความเสี่ยงหมดถูกไหมฮะ
ครับ มากน้อยต่างกัน
ถูกเพราะงั้นผมเลยมองว่าเป็นจุดหนึ่งที่ถ้าเรารู้เราประเมินได้อย่างน้อยอ่ะต้นน้อยเราไม่จำเป็นต้องยังไม่ต้องดูแลมันมากขนาดนั้น
อ่า ครับ ใช่ใช่
ต้นมากต้องรีบดูแลแล้ว
ใช่จริงๆในแง่ของการดูแลต้นไม้ในเมืองเนี่ยเราต้องจัดลำดับหรือ priority ความเสี่ยงก่อน
ฮะ
ต้นไม้ที่เสี่ยงมากต้องดำเนินการก่อนต้นไม้ทุกต้นไม่ได้มีความเสี่ยงเท่ากันนะครับวันนี้เองเรามีมาตรฐานวิชาชีพที่ชื่อนักประเมินความเสี่ยง
อ๋อ
เป็นอาชีพที่อยู่ในระดับสูงที่สุดของอาชีพรุกขกร
โอ้
คือเป็นรุกขกรที่มีประสบการณ์มายาวนานระยะหนึ่งเพื่อจะสอบใบสุดท้าย
ครับ
ซึ่งคนนี้จะเป็นคนที่บอกว่าต้นไม้ต้นนี้ต้องตัดออกต้นไม้ต้นนี้อยู่ได้ต้นไม้ต้นนี้ต้องค้ำยันต้องทำอะไรต่างๆใช่
เพราะมันเป็นคนตัดสินเลยแหละ
เป็นคนชี้ชะตาของต้นไม้ต้นนั้นอืม
อืม มันมีคำถามหนึ่งผมเคยเจอไหนๆละบ้านถ้าสมมตินะบ้านเราซื้อบ้านมาแล้วเนี่ยเขาแถมต้นไม้มาหนึ่งต้น
อืม อืม <laughs>
ผมควรจะทำยังไงกับต้นไม้นั้นดี
ก็ อันดับแรกคือชอบไหมก่อนนะครับจริงๆเราอาจจะไม่ชอบก็ได้มันเปลี่ยนได้ต้นไม้นะครับหรือถ้าเราไม่คิดอะไรมากเราก็ปลูกไว้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรผมว่า ด้วยตัวโครงการเองอะต้นไม้มันต้องมีอยู่ละคือมูลค่าของต้นไม้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวราคาของต้นไม้บ้านที่มีต้นไม้กับบ้านที่ไม่มีต้นไม้เนี่ยราคาต่างกันเยอะนะครับ
อืม
ที่ชัดกว่านั้นคือคอนโดครับคุณสันคอนโดที่หันหน้าเข้าหาสวนลุม
อ่าฮะ
กับหันหน้าเข้าหาทางด่วนเนี่ยราคามันต่างกันเป็นล้านนะ
ทางด่วนอ่า ใช่ใช่ใช่
<laughs> ฉะนั้นเนี่ยต้นไม้เองเนี่ยสามารถจะเป็น value added ของตัว asset ได้
อ๋อ
นะครับดังนั้นการดูแลต้นไม้เนี่ยไม่ใช่จ้างคนมาตัด500บาทมันคือ asset นะฮะ ผมเคยเจอโปรเจกต์หนึ่งจะขึ้นคอนโด3ตึกเนี่ยเขาบอกว่าต้นไม้3ต้นเนี่ยต้องเอาไว้ให้ได้ไม่ว่ากรณีใดๆเพราะเขาดีไซน์ให้ตึกด้านนี้หันมาเจอต้นไม้และเขาประกาศราคาออกไปแล้วว่าราคาเท่านี้ในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งอีกราคาหนึ่งแต่ถ้าด้านนี้ไม่มีต้นไม้แล้วเนี่ยกลายเป็นว่าทั้งสองด้านต้องราคาเท่ากันเพราะไม่เห็นต้นไม้เหมือนกันเห็นไหมฮะมันไม่ใช่แค่ต้นจามจุรีมันเป็น asset ของตัวโปรเจกต์ซึ่งเป็นพันล้าน
<laughs> อ๋อ มันไม่ใช่แค่เรามองแค่ว่าต้นไม้ต้นนั้นจริงๆต้องบอกว่าเรามองต้นไม้ต้นนั้นเป็นถ้ามองเป็น asset เพราะบางคน take value ในต้นไม้นั้นด้วย
ใช่ใช่แน่นอนเพราะว่าบางคนเนี่ยบางโครงการเนี่ยผมเคยถามบอกว่าต้นเนี้ยมูลค่าเท่าไหร่เป็นโรงแรมเก่าแก่แห่งหนึ่งนะครับผู้รับเหมาบอกว่าให้ 3,000 บาทต้นไม้เนี่ยปลูกมาตั้งแต่สมัยคุณย่าของเขานะครับของเจ้าของนะวันนี้เป็นเจน3ผมถามว่าเอามายังไง
อืม
3,000 บาทผู้รับเหมาบอกว่าถ้าต้นไม้ล้มเนี่ยเขาตัดไปชั่งขายได้กิโลละบาท3ตันเขาได้ 3,000 บาทผมเกาหัวเลยว่านี่คุณย่าเขาปลูกไว้เจ้าของโรงแรมคุณมาประเมินราคา 3,000 บาทแปลว่าต้นไม้ต้นนี้คุณจะลงทุนอะไรก็ตามในการดูแลถ้าเกิน 3,000 บาทคือขาดทุนซึ่งมันไม่ใช่เลยฮะมันคือ
อ่าฮะ
iconic ของโรงแรมที่ตั้งอยู่เป็นต้นไม้ใหญ่เก่าแก่แล้วมาประเมินแบบนี้เขาก็แบบประเดประดังในสิ่งที่เขาคิดว่ามันพอแล้วสำหรับมูลค่า 3,000 บาทซึ่งไม่ใช่เลยนะครับสุดท้ายต้นไม้ต้นนี้ต้องทำประกันกับผู้รับเหมาด้วยวงเงิน20ล้านบาท
อืม โอ้โห
ใช่คือถ้าต้นไม้ต้นนี้ตายผู้รับเหมาต้องรับผิดชอบในมูลค่า20ล้านบาท
ต้นไม้อะ
3,000 กับ20ล้านบาทมันต่างกันมาก
มันต่างกัน
นั่นคือมูลค่าของต้นไม้ที่ไม่ใช่แค่ต้นไม้มันคือ asset เราต้องมองคนละมุม
ผมเคยเจอคือบางพื้นที่เนี่ยมันจะมีต้นไม้ที่เรียกว่าต้นประจำพื้นที่เลยแหละคือ
อืม
story ต้นเนี้ยอยู่มาก่อนพื้นที่ develop ด้วยซ้ำเพราะงั้นบางครั้งเนี่ยต้นไม้ต้นมันไม่ใช่แค่
ครับครับ
value ของการที่เรามองต้นไม้น้ำหนักอย่างเดียวแต่เรามองถึงภาพองค์ประกอบของภาพ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อย่างเอาง่ายๆเหมือนคนผมว่ามองต้นไม้คล้ายๆอันนี้รู้ไหมเหมือนเราไปนอนโรงแรมต่างจัง
ครับ ครับ
สมมติเราไปเที่ยวแล้วกันพัทยา
อืมอืม
คอนโด sea view
ครับ
กับ city view
ครับ
sea view แพงกว่า
แน่นอนอยู่แล้วฮะแน่นอน
แล้วก็ city view กับ garden view garden view แพงกว่า
โอ้โหมหาศาลฮะ
เพราะงั้นผมมองว่ามันก็คือจุดหนึ่งที่วันนี้ถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านนะครับเราได้ต้นไม้มา
ครับ
หนึ่งคุณเลือกที่ต้นไม้ที่เขาได้รับมาเนี่ยแล้วเนี่ยผมมองว่า มันมี value ของมันแหละแต่ถ้าคุณมองว่าคุณอยาก
ครับ
add value คุณจะเปลี่ยนหรือคุณจะอะไรต่างๆ
ครับ
ก็นั่นคือเป็น position หนึ่งแต่ position ที่ 2 คือถ้าคุณได้มันมาแล้วเนี่ยการดูแลก็ position ต่อไปเรื่องศึกษาว่าต้นไม้ต้นนั้นคืออะไรจะต้องให้น้ำแบบไหนอย่างที่เราคุยกันนะให้อาหารแบบไหนจำเป็นต้องค้ำยันไหมหรือจะต้องประกอบด้วยอะไร
ครับ อีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้ผมว่าเป็นส่วนประกอบที่คุณจะต้องไปเริ่มพิจารณาได้แล้วแหละว่าเวลาการซื้อบ้านหรือคอนโดเนี่ยต้นไม้ไม่ใช่แค่ value เล็ก
สำคัญ ใช่สำคัญมากครับ
ๆนะจริงๆอยากให้ฝากเรื่องสุดท้ายเลย เพราะ สำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะค้ำยันหรือไม่ค้ำยัน
อืม
นะครับ อยากให้ฝากหน่อยว่าในมุมมองของรุกขกรเนี่ยนะครับคุณจะตัดสินใจยังไงดี
อันดับแรกถ้าคุณรู้สึกกังวลเมื่อไหร่ว่าต้นไม้จะไม่ปลอดภัยนะครับด้วยการที่มันจะโดยเฉพาะการล้มถ้าคุณคิดว่ามันจะล้มเมื่อไหร่เนี่ยคุณต้องพิจารณาเรื่องการค้ำยันละหรือตัดออกก็ตามแต่นั่นคือ choice นะฮะต้นไม้ตัดได้ไม่มีปัญหาณวันที่คุณไม่ happy กับเขาแล้วคุณจะมีต้นไม้โดยที่คุณนอนไม่หลับเชียวหรือนะครับคุณต้องแก้ปัญหาบางอย่างแต่ถ้าคุณอยากเก็บมันไว้ค้ำยันคือทางออกหนึ่งนะครับแต่ถ้าคุณไม่มั่นใจเนี่ยคุณอาจจะต้องปรึกษาคนที่มีความรู้เพราะว่าบางต้นเนี่ยการเอ็นไม่ได้แปลว่ามันจะล้มทันทีมันจะอยู่ได้อีกยาวนานกว่าที่มันจะล้มก็ตามแต่นะครับแต่ต้นไม้ที่ซื้อมาจากที่เป็นต้นใหญ่แล้วเอามาลงเลยเนี่ยแล้วปลูกทีเดียวอ่ะนั่นคือปัญหาแล้วล่ะนะครับว่าขอย้ำอีกครั้งว่าต้นไม้จะมีโอกาสสร้างรากเป็นฐานแผ่ได้ยากมากโอกาสน้อยมากนั่นคือคุณต้องพิจารณาเรื่องค้ำยันเป็นสำคัญถ้าคุณต้องการจะปลูกต้นไม้ต้นนั้นจริงๆไม่รวมถึงการทำให้มันรอดตายด้วยซึ่งก็ยากเช่นเดียวกันครับ
ก็ผมว่ามันเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนได้ตั้งคำถามเลยนะคือเราเองอ่ะได้รับคำถามได้รับโจทย์มา แต่แน่นอนว่าเราไม่สามารถพูดได้หรอกว่าต้นไม้แต่ละต้นจำเป็นต้องค้ำหรือไม่ต้องค้ำแน่นอนว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการ
อืม ครับ
ทำโครงสร้าง
ครับ
พอถึงเวลาต้นไม้บางต้นเนี่ยเราต้องบอกว่าต้นไม้มีชีวิต บางครั้งเนี่ยเขาไม่ได้อยากให้สู่ตัวเองถูกรัดหรือถูกควบคุมแล้วกันล่ามแล้วบอกพอเราควบคุมมากมาบางครั้งไม่สบายใจละ
ใช่
พอมันต้นไม้มีความคิดของตัวเองเพราะงั้นพอไม่สบายใจปุ๊บแน่นอนเขามีโอกาสที่จะเกิดอะไรต่างๆได้
ใช่เฉา
ครับถูกไหม
<laughs> ใช่
ได้
แน่นอน
ผมว่าอย่างนี้ ในกรณีถ้าใครมีเรื่องอยากจะปรึกษาเนี่ยยังไง ทางเพจไม่ว่า Flexi Tree by เข็มเหล็กนะครับยินดีให้คำปรึกษาเลยเรื่องค้ำต้นไม้นะครับ
อืม ครับ
หรือถ้าวันนี้นะครับต้องบอกว่า ทางเราได้รับเกียรติจากอาจารย์เลยต้องบอกว่า
โอ้ยินดีมากครับ
ถ้ามีคำถามหรืออยากเรียนรู้เรื่องต้นไม้อยากให้ฝากหน่อย
ยินดีมากครับ
ว่าสามารถไปเรียนที่ไหนได้บ้าง แล้วก็ตอนนี้อาจารย์สอนอยู่ที่ไหนบ้าง
ตอนนี้จริงๆคณะวนศาสตร์เรามีการอบรมเรื่องของการเป็นรุกขกรอยู่เรื่อยๆนะครับคุณอาจจะ search คณะวนศาสตร์เราก็จะมีแชร์เรื่องการอบรมอยู่เรื่อยๆหรือว่าเรามีสมาคมที่ชื่อว่าสมาคมรุกขกรรมไทยนะครับซึ่งเป็นสมาคมวิชาชีพเรื่องของนักดูแลต้นไม้อยู่แล้วคุณ search ใน Google ก็เจอซึ่งเขาจะมีการสอบรับรองมีการอบรมมีการให้ความรู้มีกิจกรรมต่างๆสำหรับเด็กจนถึงคนสูงอายุมากมายนะครับก็สามารถไปกด follow ไว้แล้วก็เข้ามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับต้นไม้เป็นเพื่อนที่ต้องการการดูแลนะครับเราคงไม่สามารถจะทิ้งขว้างเขาตามยถากรรมได้
เผื่อมีใครอยากติดต่ออาจารย์นะครับ ต้องผมบอกช่องทางติดต่อได้ไหมเนี่ย
ได้เลยครับทาง
งั้น
Flexity
แต่ติดต่อฝั่ง Flexi ก็ได้ครับหรือ
ก็ จริงๆชื่อผมก็ได้ search ชื่อก็จะมีที่อยู่ผมเยอะแยะใน Google ไปหมดนะฮะไม่ได้ยากครับ
นะครับ จริงๆต้องบอกว่าตอนนี้อาจารย์ยัง อาจารย์สอนอยู่ที่มอเกษตรเลยโดยตรงนะครับถ้ามีปัญหายังไงในเชิงลึกแล้วกันนะครับยินดีเลยหรือจะให้ทางเราเป็นช่วยผู้ประสานได้แจ้งได้เลย
ใช่ใช่ใช่ ยินดียินดีครับ ใช่ใช่เพราะว่ามีคนถามมาทุกวันนะครับก็ที่อยู่ผมหาได้ไม่ยากอย่างที่บอกก็จะมีคนถามมาทุกช่องทาง
เดี๋ยวมีใครไปหาอาจารย์ไหมเนี่ย
<laughs> ยกเว้นไปที่บ้านนะ
<laughs>
<laughs> ได้หมดครับยินดีมากครับคุณสันครับ
ได้เลยครับจริงๆก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับต้องบอกว่าวันนี้เราได้รับฟังจากการรู้ทางรุกขกรเองโดยตรงเลยใน EP หน้าเนี่ยผมว่ามันจะมีเรื่องที่เข้มข้นขึ้นมาอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องในเชิงลึกของการที่เราดูแลต้นไม้ประสบการณ์จากอาจารย์เองโดยตรงหรืออนาคตที่เราจะเจอในคำถามแล้วกันที่ทางบ้านส่งมา
อืม โอ้ ครับ อืม อยากได้คำถามมากเลยอืม
จริงๆผมว่า EP หน้าๆเนี่ยเราเริ่มเป็นการตอบคำถามเพิ่มเติมด้วยดีกว่า
ครับ ครับยินดีมาก
นะครับหรือ ติดตามแล้วกันครับในอนาคตอาจจะมีการไลฟ์สดเพิ่มเติมหรือว่าเป็นการถามตอบแล้วกันเพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนอยากถามนะ
อ่า
และอยากได้คำตอบเลยหรือฉัน
ไป outdoor ไปเดินดูต้นไม้กันเลยอ่า
ใช่เพราะจริงๆวันนี้ต้องบอกว่าอาจารย์เองโอ้ในสายงานของรุกขกรเนี่ยนะบอกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญและตามหาตัวยากมากนะเพราะอาจารย์เป็นเบอร์หนึ่ง
<laughs> งานเยอะงานเยอะไม่ยากหรอกแต่งานเยอะหน่อย
เลยเราบอกเลยว่ามั่นใจว่าอาจารย์เนี่ยเป็นที่หนึ่งแล้วตอนนี้
<laughs> โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกฮะ <laughs> ยินดีครับยินดี
นะครับ ยังไงเราคงได้เจอกันอีกแล้วก็ยังไง ใน EP ต่อๆไปนะครับยังไงก็ต้องฝากด้วยนะครับติดตามได้ที่ Flexi TV by KEMREX นะครับแล้วก็ยังไงก็ตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับในช่องทางต่างๆนะครับใน
ครับ
EP ต่อไปเนี่ยเราคงมีคุยกับอาจารย์อีกหลายๆเรื่อง
ยินดีครับ
นะครับเดี๋ยวผมรวบรวมคำถามจากทางผู้ชมแล้วก็มานั่งคุยกัน
ได้เลยได้เลย ครับผม
นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ